สวัสดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็ไปแล้วบาทนี่หยุดวันอาทิตย์ หยุดวันอาทิตย์แล้วก็เดินทางไปหาแม่เพิ่นพี่น้อง รับมาจากโรงเรียนแล้วก็เลยไปเลย เอาเสียมาให้เปลี่ยน ซุปเสียแล้วก็ไปรถพี่น้อง <laughs> ซุปทับเด็กซุปทับนักเรียนเพิ่นนะ อันนี้รถโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง รถโรงพยาบาลลาว ถ้าแม่นบ้านเฮากับรถ ปอเต็กตึงนี่ยังกันนะเนาะ โอ้แม่นนี่รถโรงพยาบาลเลยเนาะบ่ผิดขอโทษ เอาเสียมาซุปบังเสียนักเรียนให้ละก็มารถละพี่น้องมา จะไปราวกันฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องไปเอากล่องนมให้พ่อเอานมให้กินพี่น้อง ไปเดินไปเดินไป เอาไปทิ้งขยะ พอใส่ให้เอาไปทิ้งขยะ เดินไปเดินไป เพิ่นย่านอันนั้นมันเป็นเหล็กอันนั้นไหมเพิ่นย่านมันรูปลง เบิ่งสิรู้จักบ่พี่น้อง เอากล่องนมไปทิ้งขยะนะ เอ้ยรู้จักไว้เก่งแต่ว่าพี่น้องเห็นว่าลูกข่อย แล้วเมื่อนี้ได้ย้อนแล้ว มีหลายมุมที่เพิ่นให้ข่อยถ่ายหรือเพิ่นบ่เฮ็ดให้ข่อยกันเพิ่นเฮ็ดให้ข่อยก็ถ่าย มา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 เอาเสียทับใส่ไปเลยว้ากล้องข่อยธรรมนาดำคือหรือได้พี่น้อง <laughs> มันย้อนแสงไหม มันถ่ายว่ามีแดดมันดำคือหรือ รอรถพี่น้อง อีกประมาณ 4:30เพิ่นว่า ตอนนี้ก็เวลา 4 โมง ก็ต้องรออีก30 นาทีพี่น้องกลัวว่ารถสิมา นั่งรออยู่นี่แหละเมื่อกี้ได้เสียงรถคุณตำรวจว่ามันสีเมียเฮี้ยนเพิ่นนะถึงเวลาเดินงานเพิ่นว่างเพิ่นมาเอารถเลยมีเสียงตีดๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใต้กล้องหน้าพี่น้องหน้าใหญ่คือหลือเลย ลูกข่อยก็ยุ่งข้างนี่แหละ ไปพี่น้องรถมาแล้ว รถมาแล้วไปไปไปพี่น้องเฮาแต่เพิ่นได้ขึ้นทางพุ่นไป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 เดิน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  ไปพี่น้อง เดินทางไปแล้วพี่น้องรถเพิ่งมา ข่อยงานคนน้อยข่อยมึนหลายพี่น้องเฮ้ย คนน้อยก็อะไร บรรยากาศตรงไหน โอ้ยเขาเจ้าจะแม่นงามเนาะพี่น้องเนาะ เด้มองต้นน้ำซามองว่าเพชรขี่รถมายามใดขอไปเล่นได้อยู่หัน เนี่ยมองกันมองไม่เรือหน่อยเห็นว่า อันนี้มองคนเลี้ยงงัวนั่นแหละ มองเอาไว้เอารถมาจอดเวลามารับน้องมน กว้างใหญ่ไพศาล ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อถึงระยะ2 โลก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสวรรค์เรามันมั่นคงพี่น้องเอ้ย แข็งแรง มันก็มีอย่างในแบบลอยลองเลงมาแบบมัน ขาดอย่างมา ใส่เนาะพวกต้นแก่ต้นไม้ยังเกิดน้ำป่า ท้องฟ้าสวยงาม หอดแล้วพี่น้อง ประมาณ5 นาที 5 นาทีก็ถึงแล้ว ฮอด ประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วพี่น้องฮอดลาวแล้ว พอเราก็ได้ผู้ใดน้องมนต์มาหาพามาแว่นมอไซค์แถวนี้เนาะ หาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เส้นทางนี่มันไปใส่อยากรู้จักเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง ครับยุงเรียนออกมาเลย <laughs> เบิ่งบักอันนี้ผู้ใดเอามาอันแม่นี่
มานะแม่มันแหละ
เอออันนี้ผู้ใดแม่หมู่น้องมนต์ว่า
ก่อนแล้ว
เออครับหมู่ ครับ ผู้เป็น อันไข่น้องมนต์ซื้ออยู่คู่มือคู่มือเนาะ <laughs> สาวขายหวย
แม่ชื่ออะไรไก่นะ
เออพี่น้องอัน
5,000
มาน้ำยายน้องเมฆอี
พันก็บอกมันก็บนชื่อ ใช่เลย
อืม
บ่ได้ได้
อี
แม่ไปตัวไหนได้จังหวะน่ะ
แม่บรรทายกินขนมนะบ้าบ้ากินยังกินคือคักอะไรฮอดแล้วพี่น้อง อันคฤหาสน์แม่หมอน <laughs> มาเอาลูกผมมาวันนี้ต้นกระโพดจะขึ้นตัดออกหมดแล้ววันนี้ โอ้กันเอาหมากไว้แล้วเนาะ
ตัดขายเพิ่น
<laughs> ตัดไก่เมียนี่วะ
ว่าตามเพื่อนกูมีอ่ะไม่ยังเลยสิไปขาย
เออ เอาไปละ
เพื่อจะตบ
อันเจ้าน้อยมูจะมาจะไปหากันซื้อหวยนะ <laughs> ซื้อแล้ววะ
ยุ่งงานทั้งวันไม่ได้ดูโทรศัพท์
โอ้ยเมียเราโทรศัพท์พี่น้อง พี่น้อง <laughs> เพิ่นเฮาข่อยค่อย <laughs> บ่มาหยังครับ ผมเบิ่งไงมันเฮาอ่ะนะ <laughs> มันนี่มาอยู่เลยบ่ มันนี่บ่ได้ไปกรุงเทพแล้วบ่ โอ้ครับครับ
จะแปลว่าเสียเท่าพันละไปหายา
โอ้2 เดือนกว่าแล้ว ตะกี้ตอนโทรไปเล่นกับผู้ผมนะอยุ่กรุงเทพอยู่เนาะ <laughs> แมนแมนมาอยู่บ้านแล้วได้เฮียนหลังงามแล้ว โอ้เพิ่นไปน้ำมันแม่หมอนเลย ครับมาเมื่อกี้เนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์ ครับวันอาทิตย์กับกลับเนี่ยมาแรง แมนครับ ย่านแม่มันขึ้นฮอดนะ แม่มันได้ขึ้นฮอดลูกมัน เอาไว้ลูกก็ขึ้นฮอดแม่คือกันเอาไว้พุ่นก็ได้ มันเหงาหงอย มันบ่เคยอยู่น้ำแม่มัน ไปใช้ปะนี่ แม่พาน้องเมียงยางลงไปเล่นข้างล่างแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ให้พี่น้องเบิ่งอัน ต้นข้าวโพดเรา โอ้ยคุมน้องมนต์นี่เพิ่นมีแต่คนนิสัยดีๆได้พี่น้องไปใส่มาใส่มันก็ห้องถามก็คือกันครับสาวศิลป์นี่เราเป็นสาวศิลป์ตะกี้เราเฮ็ดงานในกรุงเทพแล้วก็โทรมาเล่นน้องมนต์ตลอดเด้วันนี้เรามาแล้วเราก็เป็นภรรยาหรือว่าเป็นเมียเนาะบอกง่ายๆบ้านเฮาก็เป็นเมียพ่อเฒ่าโดยพ่อเฒ่าโดยผู้เล่าตัวน้อยๆนั่นล่ะผู้ข่อยมาเล่นน้ำผู้ข่อยดูๆนั่นล่ะย่ามไปขางัวขาหยังอะเล่าเป็นผู้ขานะวันนี้เราว่าเราเมื่อยแล้วเราก็อายุหลายแล้วเนาะเราได้มาอยู่บ้านเลยเด้บ้านโอ้ยน้องไม่น้องมนต์โอ้ยยังอยู่โอ้เพิ่นเอาไปแกงหลายหนอได้นี่บรรยากาศบ้านแม่กันจังซี่ละพี่น้องธรรมชาติเอาเป็นมาฮอดเขาก็ตะกี้ทายหยังเขาก็ทายเฮียนี่แม่ให้เบิ่งนี่ล่ะกับลูกข่อยนี่ล่ะขอที่ทายน้องเมฆนี่แม่พาเพิ่นย่างน้องโอนมาแล้วนั่นเด้หมาน้อยไปล่ะเราเลี้ยงเราก็หักแม่มาแตะโดนนะบ่
โดนเติบเลยนะ
โดนเติมแล้ว
เป็นคนพากันไปหาหน่อไม้บ่นางมนต์มาเรื่องลาแต่นางมนต์มาก่อนยางมาเมื่อยเลย
ผมก็เห็นว่าลุงเพิ่นว่าเพิ่นโทษไอ้คนไปหาเพิ่นเมียหลายที
เออแล้วก็ไปหับเอานางลุงนางลาบาดนี้นางอ้นไปหับกระตินรถทัวร์
โอ้
เอารถมาป้าอยู่หันมาจอดรถอยู่หันใน
ครับ
ทางค่ะ
แล้วอันนี้นี่ได้กินหยังไปนี่อันพูดย่างรับตานี่นะ
กินยังกินขนมไข่ไปครึ่งก้อน
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นเลี้ยนย่างรับตาแล้วแม่เนาะ
กินกับหมาน้อย
อืม
หมากับเกลือเข่าก็แล้ว
มัน นี่ติดเป็นนิสัยเลยดิเดี๋ยวนี้ย่างรับตา
รักษา
เออเด็กน้อยแต่ละวัยมันเป็นเรียมาหน้าคือกันนี่แม่
งานรัก
เออเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปแบบนึงเดี๋ยวก็เปลี่ยนแบบนึงไปเรื่อยๆมาหน้าคือกันวันนี้อยู่ในช่วงย่างรับตา เออตอนมันขาวนะแม่เนาะน้องเมฆเนาะ
ขาวผิวพรรณมันดี
ผิวพรรณดีนะพี่น้องเด้อตัวใหญ่เราเด้บัดนี้นะแม่เนาะ
ใหญ่ยืดห่างแล้ว
ยืดห่างเราเด้พี่น้อง
ยืดห่างแล้ว
กะสิสูงคือพอมันนะนี่แต่กะสิบ่ต่ำพอเนาะแม่เนาะ
ทำพอดอก
แต่กะสิสูงบ่ยังไงซ้ำลุงน้อยนี่แหละเออซ้ำลุงน้อยนี่แหละโอเคโอเคอันนี้ก็บังเอิญนี่แหละค่อยมาแล้วน้องค่อยก็มาพอดีพี่น้อง <laughs> บอกในวันวานบ่ได้นัดบ่ได้แหน่อิหยังเด้พี่น้อง
โอ้ตาย
ไม่หยัง
มาเห็นมองมาอยู่ตรงแข้งมันขามาเนี่ย
บ่แต่ค่อยมาฮอดก็บังเอิญพอดีน้องเพิ่นมาธุระเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
สวัสดีจ้า มาเอาลูก
แม่นบังเอิญลุงเพิ่นเอาลูกเพิ่นเล่ามาเล่นก็บังเอิญมาเนี่ยแต่อันคือได้ยินไหมแม่ว่าแตะเรื่องตีนแตกเป็นอิหยัง
ลูกเขาเอามา รถจ้างหัวที่บดมานี่
โอ้มึงในร้านข่อยพี่น้องรูปรอเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อขาวจั๊วะเพิ่นนะนี่สูงคือพอมันน่ะมันกำลังเหยียด
สวัสดียายดิสวัสดียาย
เรียกว่าคนหูใจมามาโหลดเนาะ
จังหวะมันบังเอิญอีกแล้วพี่น้องเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you
เอา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออธิบายซ้ำนี้นะอ้นเนาะ
จ้า
ครับพี่น้อง
จ๊ะเอ๋
แม่ครับ
เอากะทำทาเรียนกอดลูกนะถ่ายคลิปนี่แหละเร็วๆทำดาวหักกันในเพียงเนาะ <laughs>
ทำถ่ายฉบับ
เฮ็ดให้พี่น้องว่าหักลูกหักเต้าในเพียง เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องมันบ่สนใจว่าเจ้ามันเลย
สนใจเอื้อยเองสิ
สนใจเอื้อยหลายกว่าพี่น้อง อีลุงกับผู้ใหญ่หน่อยเนาะใหญ่เติบแล้วสูงฉลาดแล้ว
มากับเพียงบาไหลนะได้คุณดู ยืนเฮียงกันกระโปรงเพื่อน
<laughs> โอเค หันหน้ามาหันหน้ามา
จับมา
อุ้มออกเมียกันแน่สามคนเลย มอน อุ้มออกหัวยองกันแน่
มาแล้วบ่เขาอยู่นี่นะนี่
พี่น้อง
บ่
เมื่อโนนมันนำสามคนโปรไฟล์นี่เร็วโอ้ยไปแล้ว ปาดเข้าเมนเนคอ เข้าเนคอประมวลเลย
โอ้ยนะคุณนะคุณ
มีความสุขพี่น้อง เพื่อน
แล้วจะดมทำคุณได้หมดเลย
แต่มันก็เรื่องเจ้าเนี่ยนะแม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้
ให้ดมหำเลย
มอนแต่กี้มันบ่เรื่องเจ้าเลยเนาะเขาว่าเนาะซุมื้อนี้ติดเลย
เอาได้ใช่ไหม